Mazda EZ-6 ใหม่ เก๋ง D-Segment ขุมพลังไฟฟ้า Plug-in Hybrid เปิดตัวครั้งแรกที่จีนแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Mazda EZ-6 ใหม่นะครับ รถยนต์นั่งพิกัด D-Segment ต่อจาก Mazda หก ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่ประเทศจีนนะครับ มีให้เลือกทั้งขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Plug-in Hybrid ขับเคลื่อนล้อหลัง เตรียมวางจำหน่ายภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
Mazda EZ-6 นะครับ เกิดจากความร่วมมือระหว่างฉางอานและ Mazda นะครับ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Auto China สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ควบคู่ไปกับรถต้นแบบ Mazda Astra อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของ Mazda EZ-6 นะครับผม ยังคงยึดแนวทางการออกแบบ Kodo Soul of Motion นะครับ เอกลักษณ์ของ Mazda ควบคู่ไปกับจินบาอิไตนะครับผมที่ประสานรถและผู้ขับขี่เป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมระบุว่าใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากฉางอานออโตโมบิล โดยจะแบ่งออกเป็น สอง เวอร์ชันหลักก็คือเวอร์ชันไฟฟ้าล้วน และ Plug-in Hybrid นะครับตามความต้องการของลูกค้า Mazda ระบุว่า EZ-6 เวอร์ชันไฟฟ้าล้วน บี อี วี นี้นะครับ ถูกออกแบบให้มีการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมช่วงล่างด้านหน้าแบบ strut และด้านหลังแบบ multi-link เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังแบบไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง ส่วนแนวคิดจินบะอิไตนะครับผมที่ประสานรถและผู้ขับขี่เป็นหนึ่งเดียวกันนั้น สะท้อนได้จากการทรงตัวของช่วงล่างและประสิทธิภาพของระบบเบรก ที่สามารถตอบสนองตรงกับความต้องการของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับ ตัวถังของ Mazda EZ-6 นะครับมีขนาดความยาว สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร เทียบเท่ากับรถ D-Segment พิกัดเดียวกับ Toyota Camry และ Honda Accord นะครับ ติดตั้งด้วยล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมยางขนาด สองสี่ห้าทับสี่สิบ ห้า และห้องโดยสารที่สามารถรองรับได้ ห้า ที่นั่งครับ นอกจากนี้นะครับ Mazda EZ-6 ยังมีเทคโนโลยี Intelligent Parking ที่ไม่เพียงแต่ช่วยจอดรถได้อย่างอัตโนมัติเหมือนกับค่ายอื่นๆนะครับ แต่ผู้ขับขี่นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ แม้ว่าจะอยู่ภายนอกรถก็ตามนะครับ ขณะที่เทคโนโลยี Smart Cabin นะครับ จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสั่งงานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง การสัมผัส และการสั่งงานด้วยท่าทางครับ ปัจจุบันนะครับ Mazda ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดเชิงเทคนิคของ EZ-6 นะครับ ออกมาแต่ระบุว่าเวอร์ชั่นไฟฟ้า บี อี วี จะมีระยะทางขับขี่ประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งขณะที่เวอร์ชัน Plug-in Hybrid นะครับ จะสามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ถัง ทั้งนี้นะครับ Mazda EZ-6 มีกำหนดวางจำหน่ายที่ประเทศจีนภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
You're giving me mixed signals, you did this again, and I don't know you like me or and I'm an asshole.